ทีนี้รีวิวนะครับ กล้อง ติดรถยนต์นะครับ นี่คือแกะกล่องของ Lazada เลยเวลาส่งของมาจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ แกะกล่องออกมาครับ ตัวละประมาณหกร้อยบาทเท่านั้น ผมแนะนำว่า น่าจะดีฮะ เพราะว่าเห็นก็เป็นท็อป ขายดีอยู่ที่ Lazada นะครับ อย่างแรกก็คือ คู่มือนะครับ คู่มือเป็นภาษาไทยเลยเยี่ยมครับ พิมพ์ให้ มีประกันสินค้าด้วยครับ สามสิบวันแรก มีปัญหาคืนได้ แล้วก็ เป็นตัวกล้องนะครับ ตัวกล้องเป็นอย่างนี้ที่มา มีกล้องให้ มี อะไรมั่งดูก่อนครับ ดูกล้องก่อนนะ กล้องเป็นแบบนี้ แล้วก็ น่าจะเปิดได้ เออ เปิดได้จริงด้วยครับ เปิดมา น่าจะติดข้างบนอย่างนี้ ติดเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็ดูภาพได้ตรงนี้นะครับ นี่อะไร ถ่านนะ ดูก่อนนะครับ อ๋อ แบตเตอรี่ น่าจะเป็นแบตเตอรี่ครับ ก็ เอ่อ อ๋อ นี่ครับ เป็นติดแบบสูญญากาศ ติดไปที่ข้างบนได้ แล้วก็ มันมีหัวปรับงอได้ในทิศทางต่างๆนะครับ แล้วก็ ติดกล้องไปแบบนี้นะครับ แล้วก็คว่ำลง เออ เวิร์คครับ แล้วก็ปรับตรงนี้เพื่อจะติดไปที่ตัวกล้องได้นะฮะ มีอะไรอีกอะ แบตเตอรี่อะ อ๋อ แล้วนี่คือแบตเตอรี่ที่ให้มานะครับ ก็ใส่แบต ใส่แบตลงไป ก็ดูให้มันตรง มันจะมีตรงนี้อยู่นะ ใส่เข้าไปอย่างนี้ ก็ปิด อืม เมื่อกี้ผมเผลอไป กดปุ่ม มันยังมีปุ่มเปิด น่าจะเป็นปุ่มเปิดปิด นั่นไปกดเปิดแล้วนะครับ โอ้โหครับ แจ๋วเลยครับ มีอย่างนี้เห็นเลย นะ ไม่มีการ์ด อ๋อ ตัวนี้ไม่มีการ์ดให้นะครับ ต้อง ซื้อการ์ดเองนะ แล้วก็เวลากดปุ่มปิดคือปุ่มนี้ปิดปุ๊บ ปิด ครับ ก็ปิดลงมา แล้วก็มีสายชาร์จในรถยนต์ เราเสียบ ชาร์จได้เลยครับ ตรงนี้น่าจะเป็นที่ชาร์จ เปิดไง เปิดธรรมดา แล้วก็เอาตัวนี้ใส่เข้าไปชาร์จได้ครับ ตัวชาร์จรถยนต์ แล้วก็ตัวนี้เสียบกับที่ เอ่อ ที่เคเบิลนะครับ หรือจะเป็นชาร์จแบบ ยู เอส บี ตัวนี้ก็ได้ ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นอะไรเนี่ย เอ วี out อ๋อครับ เอา ดูได้ตอนที่เราไม่ต้อง ถอด memory ออกจากกล้องก็เสียบตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาตัวนี้ไปเสียบหลังทีวี แล้วก็เพย์ เป็นอย่างนี้ครับ แล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นตัวที่สำหรับใส่ memory เข้าไป เป็น เอส ดี card นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ส่วนวิธีการใช้งาน นะครับ มีละเอียดตามนี้นะครับ มีกระดาษส่งให้นะครับ สนใจก็คลิกเข้าไปที่ของ Lazada เขาจะมี จัดส่งให้ฟรีด้วยครับ ทั่วประเทศไทยครับ